ชวนทำเต้าฮวยชาไทยเฉาก๊วย
เมนูหวานเย็นสดชื่นสดชื่นมาทำกันค่ะ
ก่อนอื่นเรามาซื้อเฉาก๊วยกันที่แมคโครกันค่ะ
เราชอบแบรนด์นี้มากเฉาก๊วยนิตยาถุงสีเขียวถุงนี้เลยค่ะ เป็นเฉาก๊วยที่เนื้อแน่นใส่หญ้าเฉาก๊วยเยอะผสมแป้งน้อย กินแล้วรู้เลยค่ะว่าของดีเนื้อหนึบๆแน่นๆแบบนี้เลยนำมาหั่นเป็นเต๋าสี่เหลี่ยมเล็กๆแล้วพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นมาทำเต้าฮวยชาไทยกัน เราจะแช่ผงวุ้นในน้ำชาไทยประมาณ สิบ นาที จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟคนจนผงวุ้นละลายดี แล้วเราก็จะเติมนมจืด นมข้นจืด น้ำตาลทราย และนมข้นหวานค่ะ เราจะคนทุกอย่างให้ละลายดีแล้วพักไว้ให้พออุ่นๆ แล้วค่อยนำมาตักใส่ถ้วย ตักใส่สักประมาณครึ่งถ้วยก็พอค่ะ ระหว่างรอเต้าฮวยเซ็ตตัวเดี๋ยวเรามาทำน้ำราดเต้าฮวยกันค่ะ เราจะผสมนมจืด นมข้นจืด แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะนำขึ้นตั้งไฟแค่พออุ่นๆ คนจนน้ำตาลละลายดีก็ได้ละค่ะ พอเต้าฮวยของเราเซ็ตตัวแล้วนะคะ ก็นำเฉาก๊วยนิตยาที่เราหั่นไว้มาตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ตามด้วยราดน้ำเต้าฮวยใส่ให้เต็มเลยค่ะทำใส่ถ้วยแบบนี้ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีเลยค่ะ ปิดฝาแล้วนำเข้าตู้เย็นยิ่งทานตอนเย็นๆอร่อยมาก เต้าฮวยสูตรนี้หวานกำลังดีเลยค่ะ เต้าฮวยนิ่มๆกับเนื้อเฉาก๊วยแน่นหนึบหนับอร่อยลงตัวมาก ไปลองทำกันดูนะ